สวัสดีอีกครั้งครับอีกคลิปหนึ่งครับ ตะกร้อเดี่ยวเหลี่ยมเทพครับ ตามที่แจ้งเลยนะครับพัดใช้แปรล้วนครับแต่เสิร์ฟหลังเท้าครับ โอ้โห กักใช้แต่หัวนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ กักบึงบัวนะครับหรือว่ากักเซเว่นนะครับ ฝั่งนี้พัดกิ่งแก้วครับ ใส่เสื้อเบอร์10ครับน้องพีพีครับหันหลังให้เราครับ หัวล้วนกับแปรล้วนครับมาดูกันครับ0-0ครับ เสิร์ฟหัวด้วยนะครับเจ้ากัก แทงมาออกข้างครับ ล็อกเหลี่ยมครับ พัดนั้นเสิร์ฟหลังเท้านะครับ 0-0ครับจะกินหัวหรือเปล่าครับเสิร์ฟหลังเท้าหยอดครับโอ้โหครับเอาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ1-0ครับ พลิกเนตครับโอ้โหไม่มีสิทธิ์รับครับลูกนี้ เอาละครับออกตัวได้ดีครับพัดกิ่งแก้วครับ นำไป2-0แล้วครับดูกันยาวๆครับ2-0ครับ ไม่ข้ามแล้วครับ เกมเสิร์ฟของกั๊กบ้างครับ เสิร์ฟหัวมาครับกั๊กเซเว่นโอ้หลอกนิดนึงครับพัดแผลอย่างเดียวนะครับ โอ้โห แต่ก็ออกครับ ยังไม่ได้แต้มนะครับกั๊กบึงบัว2-0นับแต้มผิดครับกรรมการครับ2-0ครับ เกมเสิร์ฟของพัดครับเสิร์ฟหลังเท้าครับโอ้โห จะไปเปิดหัวยังไงครับลูกนี้ครับกั๊กครับ ไปครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ3-0หยอด โอ้โหมุดไม่ทันครับ อยู่ที่เกมเสิร์ฟครับตอนนี้ครับ ล็อกเหลี่ยมเสิร์ฟหลังเท้านะครับสำหรับพัดกิ่งแก้วนะครับ4-0ครับ โอ้หลอกนิดนึงครับทันไหมพัดทันอยู่ครับ โอ้ย สวนมาดีนะครับ สำหรับกั๊กเซเว่นนะครับ
ของเราเซ็ตต่อไปหรือเปล่าถามเขาดิ ขอไปยังเดียว มันจะแดดแล้วนะมันจะแดด
5-0ครับ เสิร์ฟหยอดครับกักมุดหัวโอ้โห เกือบข้ามครับ แต่ว่าเสียแต้มนะครับยังไม่มีแต้มนะครับสำหรับกัก6-0ครับ โอ้โหสวนมาได้ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีแล้วนะครับ แต่กักดีกว่าครับ
2-1ต่อ 3 ว่า3เอาไป3ไป ไอ้ที่ตัวว่า3ถูกต้องไหม อันนี้นี่3 3เราไปเคลียร์ช่องเราบอลล่องหรอก
ปะเบิกไอ้ปะเยี่ยม
เอามะพร้าววันนี้เยี่ยมเลยนะมะพร้าว
ลองไง ก็ลอง100ไงลอง100 1-6ครับกัดเสิร์ฟหัวมา ออกครับ6-1ครับเกมเสิร์ฟของพัด โอ้ออกข้างครับต้องเสิร์ฟหนีหัวครับ สี่รองแล้วสี่รอง สี่รองร้อยเดียว1-6ครับกักปิดลูกนี้มาครับ ได้แต้มครับ สามรองร้อยเดียวสามรองสามรองร้อยเดียว สามรองร้อยเดียวเลย เบรกเกมแล้วครับลูกนี้โดนลูกเสิร์ฟ ของกักเซเว่นไปครับ โอ้ขนาดเสิร์ฟหัวนะครับ รับไม่สั่น ไล่เข้ามาครับ2-6เสิร์ฟมาบิดที่เดิมครับโอ้โหได้แต่ยืนมองครับ ขยับอีกหนึ่งแต้มครับ3-6ครับ ไปไหนครับ อ๋อมาฝั่งนี้ครับพัดยังแปรทันครับแปรล้วนนะครับ ออกข้างครับเอาครับเสียอีกหนึ่งแต้มครับ3-2ลองเร็ว3-2 4-6ครับ ปิดมาครับ อ้าวพัดแปรไปอ่ะจะกินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ก็ดีครับโอ้โหเกือบออกครับ สองลองไว้เดียว สองนะสองนะ สองดิ สอง เนี่ยนำไปแต้มแล้ว
ลงไหมวะกรรมการลงไหมลงไหม ลงมาเมื่อกี้ลงมา
ไปข้างหลังโอ้ครับทันไหมโอ้โหดอกที่สามจะมาไหมมาเฉยครับโอ้โห หัวแรงดีจริงพัดเอาใหม่แปรไม่ข้ามเอา ขยับไล่เข้ามาครับ โอ้เสิร์ฟจนเซท้ายคอร์ดครับมาเฉยครับ ห่างแค่2แต้มครับ จากที่นำไปนะครับ6-0ครับ โอ้ลูกเสิร์ฟคิดหนักครับสำหรับพัดครับล็อกเหลี่ยมเสิร์ฟหลังเท้านะครับ5-7ครับเกมเสิร์ฟของกั๊ก โยนเข้าไปครับปักเข้าไป ออกข้างครับ7-5ครับ หยอดครับพัดสวนมาเลยพัดลากเข้าไปครับ2ไปแล้วลูก2กักจับได้ครับ จี้เข้ามาโอ้โหมงมาออกหลังครับ โอ้โห จะเล่นเหลี่ยมครับมันผิดเหลี่ยมครับลูกนี้ จี้เข้าไปครับกัก ตีเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับ เอาเกมเสิร์ฟของกั๊กบึงบัวครับ ตามหลังอยู่3แต้มครับ5-8ครับ ไปทางไหนดีครับ หยอด โด่งเกินไปครับพัด แต่กั๊กโอ้โห ไม่ได้แต้มครับ8-5ครับเกมเสิร์ฟของพัดครับหลังเท้าออกหลังไปครับ
เสิร์ฟกินม่วนแม่เรียกเปลี่ยนแม่เพี้ยน
สวัสดีช่างอะด้วยนะครับอะไรยนต์นะครับ
เราคิดว่าเป็นม่วนนะ
เข้ามาทักทายกันนะครับขอบคุณนะครับ เกมเสิร์ฟของกั๊กครับ5-8โอ้โห
เดี๋ยวเสิร์ฟกิน เสิร์ฟกินข้าวแม่เพื่อน
ครับเสิร์ฟหัวต้องหลบแปรให้ได้ครับ
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเสิร์ฟกินข้าวนะ
ฝั่งนี้ครับเสิร์ฟหลังเท้าต้องหลบหัวครับ น้ำหนักมันก็จะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ครับ วัดไปเลยครับนี่ครับ วัด
เกี่ยวเกี่ยว
หายก่อนครับมงมาถึงนะครับแปรหนึ่ง แปรสอง เอาแล้วไป ไม่ไปครับ
หัวสิ
เอาแล้วขยับแต้มเลยครับ9-5ครับ หลังเท้า วัดออกข้างครับ มาดูเกมเสิร์ฟหัวครับกักจะเล่น5-9ครับ โยนไป ไปซ้ายครับพัดโอ้โหรับเลข4ลากเข้าไปลูก3แพ้ยอด
มือหน่อยตบมือนักกีฬาหน่อยติ๊กตบมือหน่อยโอ้เป็นคนแพ้ไม่เป็น
ไม่ดีครับ9-5ครับเกมเสิร์ฟหลังเท้าครับ โอ้โหหลอกครับตรงนี้ เอาหัวเลยครับพัดทันได้ยังไงครับ5-9ครับ โยนใช่ไหม ผิดมาครับขวา พัดจับหนึ่ง สอง หยอดมุมเดิมครับพัดเอ้าโอ้โห ได้เฉยครับ กระเด้งเน็ตครับโดนหัวทีนึง โอ้โห โอ้ดุล2 ครั้งครับ ขยับแต้มนะครับ เอาครับไล่มาเป็น6-9ครับโอ้โหมันฟุกหรือว่าดวงครับ แต่ฟุกกับดวงก็คล้ายๆกันครับ วิ่งเข้ามาลองครับไม่ทันแล้วครับกระเด้งเนสไปโดนหัวอีกที ผมแพ้หัวแอดมินมา ผมขอแก้ได้ไหมครับ ผมแพ้หัวแอดมินมาใครเนาะ ช่างฮะ อะไรยนต์ เอ้ยทันไหมทันกักหยอดแล้ว โอ้โหหลังเท้าไม่ได้นะครับสำหรับพัดครับ ยังไงครับโดนเน็ตเหรอครับ ออกกรรมการตัดสินโดนเน็ตครับฝั่งโน้นครับเปลี่ยนทรงครับไม่ได้แต้มครับโอ้น่าเสียดายครับ9-6ครับอัพเสนิดนึงครับไปไหนครับ โอ้โห ไปแต้มเลยครับ ใกล้ถึงเส้นชัยครับสำหรับพัดกิ่งแก้วครับ
3-3
10-6ครับ โอ้โหเสือไปข้ามครับ6-10ครับ ทิ่มมาโอ้โหสะบัดมาดีครับพัดแปะ1แปะ2แปะ3หยอดกักสวนเลยครับโอ้ยังทันอยู่ครับพัดเอาแล้วครับเป็นแต้มไหมห่างนิดหน่อยครับ แตกไปครับไม่มีผลครับกักบอกนี่ครับ ล็อกได้ครับ พยายามปรับหน้ากล้องให้มันหลบแดดครับ7-10ครับ โยนขึ้นไป เอาครับลูกนี้เอ้า โอ้โหลูกง่ายๆครับ โอ้โหลูกยากๆไม่แตกครับสำหรับพัดกิ่งแก้วครับ เอาห่าง2แต้มครับฝั่งนี้2แต้มเกมครับแต่ก็เกม12ครับ8-10ครับเกมเสิร์ฟของกัก ผิดมาขวาพัดเอาแปรสวนไปเลยครับ เป็นแต้มไหมครับกัก โอ้โหห่างเน็ตเยอะครับจะหยอด ฝั่งโน้นคิดหนักครับแต่ฝั่งนี้คิดหนักกว่าครับเสิร์ฟครับ หลังเท้าครับ10-8ครับ นู่นครับ ออกหลังครับ เนี่ยครับต้องเสิร์ฟให้พ้นหัวครับ8-10แปร1แปร2 3หยอดมุมเดิมครับนี่ครับมีมุมนี้นะครับที่ได้กินครับ แต้มไม่ได้ครับ10-8ครับ อ๋อไม่มีผลครับลูกนี้ เอาอย่าแปรทัน ลูกสอง ถอยหลังมาโอ้โหจับ1-2ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ยังไม่ได้แต้มครับ แก้วครับ8-10ครับ โอ้โห ขาดไปเยอะครับ ที่คู่กับพี่ชิดอยู่สนามประเวศนี่แหละครับ คู่กับชิดเหรอ ที่เตะคู่กับทนายหรือเปล่าใช่ไหมครับ ผมชื่อเฟซไม่คุ้นเลยโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับพัดกิ่งแก้วครับ เอาแล้วครับฝั่งนู้นก็ล็อก10เหมือนกันครับ8-10ครับ เสิร์ฟมาครับเอาง่ายๆครับพัดแปร2แปร3ไปหลังเอา โอ้โห หลุดครับลูก2ครับ กักเซเว่นครับหลุดลูก2ครับจะลากมาหน้าเน็ตครับไม่ทันครับ อ๋อเหลี่ยมเทพครับ ใช่ครับ โอ้ มาเลยครับเข้ามาสนามประเวศครับ ไม่เห็นเลยครับ ไปไหนครับพัดกิ่งแก้ว กดดันนะครับ โอ้โดนเบรกอยู่ที่10เลยครับ8-10ครับผิดไปไหนครับ ครับโยงมาครับแปร1แปร2
เดินไปเพื่อนเดินไป
10-8ครับ วัดแล้วครับติดหัวไปข้างหลังแล้ว โอ้โห ลูกแรกเซครับ เอาแล้วขึ้นแท่นแล้วครับพัฒน์ กิ่งแก้ว 11-8ครับ เอาครับสวนเลยครับทีเดียวพัดเลข4 8 2 8 3ไปหลอกเอาสวนมาครับ โอ้ย เอากล้องหลบครับโอ้โห เอายังได้อยู่ครับกัก ห่างหน่อยครับตีขวิดมาพัดจับ1 2 3กักลูก2ยังอยู่ลูก3ข้ามหัวมาโอ้ออกไปเองครับโอ้ตะกร้อเกมครับ โอ้สู้ได้ดีนะครับสำหรับกักเซเว่นครับ โอ้โห ฝั่งนี้แปรล้วนครับ ถ้าน้ำหนักไม่ดีนี่เสร็จนะครับ เอาละครับขอตัดคลิปไปก่อนครับ พัฒน์ กิ่งแก้วชนะไปครับ